สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ทั้งช่องเสี่ยบี้ครับ เอา รถมาแล้ว รถทีมงานสาวน้อยมาถึงแล้วบางส่วน สิตั้งจังไหน สิลงจังไหนครับ มาติดตามครับบัดนี้ครับ รถครัวกับพ่อรถครัว
พี่
ครับ
รถเข้าผิดทางหมดเลยพี่
แน่ บอกแล้วว่าเขาสิเข้าทางพี้
ทางไหนก่อน
บ่ไปดักไว้
สวัสดีครับ
ครับ เอามาแต่ไสไปทางไหนนี่ มาหา
โอ้
เนี่ยครับ บอกแล้ว บอกกับเจ้าภาพแล้วว่ารถมันสิเข้าทางนี้ ความจริงมันต้องเข้าป่องพุ้นครับ แล้วก็สิลงได้บ่นี่ เอา สิหานลงวะ เอา หกล้อจะหานลงไหม
มาพี่เด่นเนี่ย แม่นแล้วว่าเปิดหม่องจอดรถ ลานจอดรถอยู่นี่แล้วว่ะ แต่หม่องเก็บบัตรเขาอยู่ไหนอยู่พุ่น
ลืมเกิบไหม ลืมเกิบไปนาน รถคอนวอยไหม มองเศร้าไหม โอ้ หายแล้วเหรอป้านี่
ยังเลย
เกิบ
มาเปล่าไหนถอดเกิบขึ้นรถก่อน ได้ปิดที่แล้วเดี๋ยวผม
หลังเวทีนี่ก็ปิดอยู่แล้วแหละ
ไม่ได้ก็ได้ปิดหลัง บ่ปิดบ่ได้ดอก อันตราย
เอามารอเบิ่งครับ ผู้ใดสิกล้าลงคันแรก แต่ว่ารถไฟลงกล้าลงไปแล้ว
เอารถทุกนุ่นลงกัน
ผู้ใดก็
เอารถทุกนุ่นลงกัน
เออ นี่ เอา เอา
3 ตันบ่ได้เด็ดนี่ก็ได้
เอา
ผม 17 ตันก็เนาะ เออ 17 ตันก็ได้ ไม่ใช่ 9 ตัน
มาตามเบิ่งครับว่าผู้ใดสิกล้าลงก่อนหมู่ ไอ้ ต่อเด้อ เขาขุดตอออก
โอ้ เขาขุดตอ แล้วเขาบ่รู้ที่มันตอมันอยู่ไหนเนี่ย
ผู้ใดคันไหนสิแจ็คพอตเท่านั้นแหละ
ฝนตกลงไปมันหนัก
ต่อกันที่ไหนเนี่ย ตกต่อนะ ยันลงต่อแล้วโลดอ่ะ
แม่นแล้ว
เลี้ยวซ้ายไป เลี้ยวซ้ายไป
เอาแล้ว มหาวัน มหาวันทดสอบแล้ว
ผมย่านรถไฟนี่มึง เพิ่นบอกลงมาก็บ่รู้เนาะ ยมๆ ลงมา
ไปได้อยู่ ไปได้อยู่ ได้อยู่ แต่ว่าเส้นนี้บ่ได้
ผู้ใดสิแจ็คพอต คันไหนสิแจ็คพอตเท่านั้นแหละ
บ่รู้รถไฟจอดได้ที่แล้ววะ สบายใจแล้ว
บ่ ผมย่านมันตกหลุมนะ ตกหลุมตอเนี่ย มันยังเนาะ ตอมันอยู่ไสแน่เท่านั้นแหละ เออ ตกหลุมตอเลยมันสวยเลยเนี่ย
อยากฮู้แต่หลุมตอเนาะ
เออ มันบ่เห็นตอ มันพอย่างอยู่ มันเห็นตอน่ะ
เออ แต่แล่นไปฮอดพุ้นน่ะมันได้อยู่พุ้น
แม่น
เพราะว่าแต่ตอนี่มันสิอยู่แถวนี้เขาว่า
นี่ล่ะตอน่ะ เนี่ยมันพอได้เลือดกันหน่อยนี่ เออ มันเลือดลงกันแหละ
เอา พยาบาลแล่นทัวร์แล้ว เอา ทดสอบให้ เออ พยาบาลทดสอบให้แล้ว
รถเหล็กหนัก หนักลงอยู่แล้วล่ะ มันมึน
หลุมตอไหม โอ้ แต่งตัวปานเป็น ฮะ อันนั้นแท้วะ แต่งตัวปานเป็นครูเซอร์วิสไหม หลงเกิบไหม ครูบักแพงไหม โอนิซุกะไหม โอ้ ถอดทิ้งไว้ฮะ กลัวเจ้าของเอ้ย
พาไปในเมืองนี่
หายแล้ว ไปเฮ็ดหยัง
ไปซื้อซิมดีแทค เอาไว้จักสามซิมเลย
เจ้
เมื่อคืนเขาว่าดีแทคชัดมากเลย สิไปหาดีแทคเอาไว้
พุ้นละครับ รถบัสก็เข้าไปในวัดพุ้นละครับ
รถบัสกันเอาเข้าไปเลย
รถบัสเข้าไปแล้ว
รอลูกพี่ ใส่แล้วลูกพี่ไปใส่ละ ลูกพี่
แหมลูกพี่ เขาทดลองให้แล้ว ลูกพี่กับลูกพี่แหม เออ อย่าลีลอ อย่าลีลา เขาทดสอบให้แล้ว
ลูกพี่คือว่าไปขับรถ จอดบ้านใช่ป่ะ
เอาให้หัวหน้า ให้หัวหน้ามันร่วมครับ
ลูกพี่จอดรถนิ่งเลย
สนามปรับใหม่ครับ เพราะว่าฝนตกมามื้อสองมื้อครับ พี่น้องครับ
จะได้ประเมินช่วยกันได้นะ ไม่ต้อง ตู้มันจะได้ลงได้นะครับ ตู้ลงบ่ได้ เดี๋ยวแค่ค่อยได้หาของตั้งมาเลย
มาแล้วครับ วันนี้รถลูกพี่ บ่หลับบ่นอนครับ รถลูกพี่เอสครับวันนี้ มาแล้ว มาแล้ว คันใดที่แจ็คพอตเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับ เออ บ่ติด บ่ติด ไปแล้ว เออ นี่ บ่ติดครับ รถบัสคันนี้ก็สิพุ้นละครับ เข้าไปในวัดพุ้นละครับ แล้วก็ออกไปจอดอยู่ข้างวัดครับ ขอแต่อย่าฝนตกพอมื้อนี้ โอเค สวัสดีจันบรูซ
ช่างเสี่ยวครับ
เอา ลูกพี่ใหญ่แล่นเบิ่งนะครับ สิติดบ่ติดนี่แหละครับ เอ้า พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้ครับ หน้างานครับพี่น้องครับ แม่นบ่ บอกเพิ่นยับไปพุ้นอีกเลย อ้าย ยับเข้าไปอีก หม่องนี้มันตอได้หม่องนี้นี่ เออ หม่องนั้นมันเป็นแก่น เออ หม่องนี้ก็ให้ไปเต้นหมอลำนะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ หลุมนึงอะ เห็นแล้วนี่
เนี่ย
เออ นี่หลุมตอเลย
เนี่ย หลุมตอเลยครับนี่ นี่แค่รถไฟเลย ลำโพงนี่ ยุบ
ยุบเลยได้เลยครับ มันต่อที่ต่อ มันไม่แห้ง
แม่น
ต่อ เออ ต่อตู้เด้งเลย
ฮากลึกพร้อม
เออ บ่กล้าดิ้นหนึ่งไหม
บ่กล้าดิ้นแล้ว ให้หม่องนี้นี่ นี่ให้เวทีตั้งนี่นี่พอดีนี่ ให้เวทีตั้งนี่พอดีนี่ หม่องนี้มันยังแก่น
สมมุติว่าข้างหลังอยู่ส่ำนี้เอา
เออ อยู่ส่ำนี้ ให้หน้าไปอยู่พุ้น
โอ้ แต่รถจังปันตกกันโว้ย รถเจเดรถไงรถเจเดรถน่ะ
ส่ำนั่นแหละอ้าย เออ แม่น หลุมดำพอดี
เพิ่นว่าแม่นอยู่ พ่อใหญ่นั่นบอกว่าบ่ให้เกินนี่ อันนี้คนแรกที่บอกผมก่อนมาว่าบ่เกินเสาไฟนั่นไฟ
พ่อใหญ่ใส่หมวกเสื้อดำนั่นแหละ
บ่เกินเสาไฟแล้วว่า หมวกดำเออนั่นน่ะ ผมก็เลยมาจอดตรงนี้แต่เนี้ยผมก็บอกแล้ว แต่มันบ่กล้าดิ้นไปไหนเลย เดี๋ยวยังต่อเราโต ขนคิงลุกแยบๆ แล้วมึง
โอ้ย เบิ่งตอติล่ะ ผู้ใดบ่ขนคิงลุกก็ให้ฮู้ไปแหละ
โอ้ ขนคิงลุกผมเลยจอด จอดเลยว่าหม่องนี้แล้วว่า
ตอมันขึ้นอยู่แล้ว
แม่น มันเป็น
เกรดดินมันนี่ เกรดดินนึกว่าแต่มันแก่น บ่แก่นเด้
ใต้มันก็บ่แน่นนะลูกพี่
บ่แน่นดอก เพราะว่าฮากมันอีกเด้
เห็นเลยนั่นน่ะ เห็นเลยนั่นน่ะ ไอ้ที่ลงไปนั่น ขนาดล้อหน้าลงนั่นน่ะ
ฮากมันอีกเด้
น้อยเดียวเท่านั้นผมเลย
เอา พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ